ข่าเกี่ยวตั้งแต่แรกไงแล้วทำไมไม่บอกก็เฮ้ยระวังมัโดนของเข้าตัวใช้อ้าคงไม่ได้แล้วฆ่ามันเลยนายหญิงเฮ้ยนายหญิงฮะอ้ยเอ้ยไอ้ก็มาจากไหนข้าเกี่ยวตั้งแต่แรกไงแล้วทำไมไม่บอก ระวังไอ้โหงขอแรงทีหนึบมึกพืนึกนี่เดี๋ยวเดมึงเจอกังฟูแพนด้ากูอ้วนรวยเลยมึง โอ้ยไอ้เหี้ยะกูไม ah> ่ไปฟาดมันไม่ใช <si ่ฟาดตัวเองมันต้องตายกูมึงตายเฮ้ยอุ้ยตายเห็นด้วยเหรอจ้า ENP เนาะไอ้โหรชิบหายสตรีมแล้วที่โมโนแมสเท่านั้น